ลานเซ็นทรัลขอนแก่นวันที่ 17 มิถุนายน 2566 มี อะเมซิ่ง อีสานโชว์ มีวงดนตรี มีหลายสิ่งหลายอย่าง มีร้านอาหาร น่าทานน่ากินทั้งนั้น บรรยากาศเย็นสบายเพราะฝนตกใหม่ๆ คนเริ่มหลาย ซื้ออาหารเสร็จแล้วก็มานั่งกินอยู่โต๊ะที่เขาจัดหาไว้ให้ อาหารมีหลากหลาย มาบูธแรกก็เจออาหารที่น่าทานซะแล้ว อาหารทุกมื้อนี้ราคาค่อนข้างสูง 99 159 189 199 ผ่านมาบูธโดนัทกุ้งฮ่องกง 4 ชิ้น 100 บาท ชิ้นเดียว 28 บาท บูธนี้เป็นเฟรนช์ฟรายสไตล์ญี่ปุ่น 89 บาท อันยาวๆ สปาเกตตี้มี 3 แบบ ผัดพริกแห้ง ผัดพริกเผา ขี้เมาทะเล หมูกรอบน่าทานน่าทาน หมูกรอบสูตรที่ราบสูง ไซส์ S 100 บาท ไซส์ M 190 บาท มาร้านนี้ เนื้อย่างโคขุนรสเด็ด ซื้อ 10 ไม้แถม 1 ไม้ ไม้ละ 15 บาท เดินไปเรื่อยๆ ก็มีทั้งไส้กรอก มีทั้งลูกชิ้น แมงกะพรุนน้ำมันงา บาร์บีคิว น่าทาน น่าทาน เครื่องดื่มก็มีหลากหลายประเภท เครื่องดื่มแบบไทยๆ ก็มี น้ำมะพร้าวก็มี ขนมจีบ อาหารญี่ปุ่นก็มีหลากหลาย ตั้งแต่ 99 บาทขึ้นไป มางาน อะเมซิ่ง อีสานโชว์มื้อนี้ จะเห็นว่าอาหารของต่างประเทศมาวางขายจำนวนหลายๆ ร้าน แต่ละร้านก็มีของแปลกๆ มียำปลาดุกฟู มียำหอยนางรม ทุกมื้อนี่คนที่เดินใช้เงินส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่น ที่เวลาเขาซื้อหยังเขาบ่ต้องคิดหลาย แพงปานใดเขาก็ซื้อ คนที่มาวางขายเขาก็เลยหาอาหารที่ดึงดูดใจวัยรุ่น อันนี้ก็เป็นร้านสไตล์เกาหลี มีหลากหลายแบบ มีทั้งขนม มีทั้งนม ร้านแต่ละร้านก็คิดรูปแบบออกมาว่า มีวิธีการใดที่จะดึงเงินออกจากกระเป๋าคนซื้อให้ได้ ร้านนี้กุ้งอบน่าทานน่าทาน ร้านนี้ยำหอยนางรมชุดละ 130 บาท จะมี 2 แพ็คและมีเครื่องปรุงครบ นำไปยำที่บ้านก็ได้ หรือจะยำในร้านก็ได้ แล้วแต่ชอบ เพราะถ้ายำที่ร้าน เราก็ไปนั่งทานได้ที่โต๊ะที่เขาจัดวางไว้ให้ได้ ขนมแปลกๆ แหวกแนวที่จะดึงเงินออกจากกระเป๋าคนซื้อ ข้าวโพดคลุกเนยเริ่มต้นที่ราคา 30 บาท ร้านนี้ชีสย่างเนื้อเกาหลี ราคาเริ่มต้นที่ 130 บาท มุมนี้จะเป็นอาหารเกาหลี ส่วนมุมนี้จะเป็นพริกหยวกยัดไส้ ร้านนี้ชิคกะบับไก่ เห็นคนเอามีดไปกรีดหินอยู่หน้าร้านตาย้านตาย้าน ซี่โครงบาร์บีคิวอร่อย 60 บาท ร้านนี้ปลาไข่ทอดใหม่ๆ กล่องหนึ่ง 60 บาท ถ้าซื้อสองกล่อง ได้ในราคา 100 บาท ซื้อมาทานแล้วก็แซ่บ เพราะว่าปลาแต่ละตัวไข่ทั้งนั้น ท่านใดที่ยังบ่เคยลองทานปลาไข่ทอดก็มาลองเบิ่งเด้อ แซ่บ มื้อนี้หมวดน้อยก็ขอเป็นคนต่างชาติกินอาหารเกาหลีกินอาหารญี่ปุ่น ราคาก็เฉียดร้อยเลยร้อย ในความรู้สึกคำว่าเป็นผู้เฒ่าอย่างเฮาก็เหมือนกับแพงมันกินแล้วก็บ่แล้วข้าว ซื้อปลาไข่มา2กล่อง มาทานกับข้าวอยู่บ้านก็แซ่บแซ่บ เขาทอดใหม่ๆน้ำมันก็ใหม่ๆ เห็นแล้วก็น่าทาน หมูสุราษฎร์ อะเมซิ่งอีสานแต่มาจากทุกภาคของประเทศ และร้านอาหารมาจากหลายๆประเทศมารวมอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จ้อปู จ้อปูถุงนี้200 บาท ซื้ออาหารเสร็จแล้วก็มานั่งทาน มีทั้งตะแคร่ มีทั้งแบบโต๊ะ มีเก้าอี้นั่ง เขาบ่บอกว่างานฮอดมื้อใด แต่สันนิษฐานว่าน่าจะอยู่อีกหลายมื้อ คนใดอยากทานอาหารแปลกๆ พิซซ่าญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลี อาหารประเทศนั้นประเทศนี้ ไปลองเด้อที่ร้านเซ็นทรัลขอนแก่น เดินซื้อของไปนำ กินไปนำ มุมนี้ก็เป็นมุมรวมร้านดังของชาวอีสาน เป็นร้านแก็บ ท่านใดสั่งแก๊บก็สามารถสั่งได้ตามร้านต่างๆเหล่านี้ ร้านอาหารขึ้นชื่อ แต่ถ้าแก๊บมาร์ทก็อย่าลืมเด้อ ผู้ไทยค้าข้าวก็อยู่ในแก๊บมาร์ทคือกัน เข้าไปเลือกกดซื้อสินค้าได้เลย ร้านเซ็นทรัลขอนแก่นคนจะคึกคักเสมอ โดยเฉพาะมื้อนี้ภายในห้างมีพระเอกละครช่อง3มา คือเจมส์จิรายุมา คนเลยดูจะเป็นคึกคักเป็นพิเศษ เดินไปหลายรอบ เดินไปเดินมา เห็นหยังก็อยาก เห็นหยังก็อยากซื้อ สรุปแล้วก็หมดเงินในกระเป๋าไปหลายร้อยเติบ เขาบอกว่าก้าวขาออกจากบ้านก็ต้องเตรียมจ่าย ดังนั้นท่านบ่อยากจ่าย ท่านก็นอนอยู่เฮือน แต่ละร้านเป็นตาแซ่บตาแซ่บ วนมาร้านหมูกรอบชาชู เฮ็ดจั่งใดกรอบกะด้อกะเดี้ย ท่านใดมีเวลาก็อย่าลืมแวะมา อาหารแบบอีสานอีสานก็มี อาหารต่างประเทศ ประเทศจีน ประเทศญี่ปุ่น ประเทศเกาหลีก็มีหลายพร้อม เวลามางานแบบนี้เราจะเห็นว่าผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอยส่วนมากจะเป็นนักเรียนนักศึกษา เป็นหยังเขาถึงมาจับจ่ายใช้สอย ทั้งที่เขายังบ่มีเงินเดือน นักเรียนนักศึกษาเวลาเขาใช้เงินเขาบ่ได้คิดหน้าคิดหลัง หมดเขาก็ขอพ่อขอแม่ ส่วนผู้หลักผู้ใหญ่เวลาจะใช้ทีก็คิดถี่ถ้วนว่าคุ้มหรือบ่คุ้ม เข้ามาในห้างก็มีบูธอาหารมากมายเช่นเดียวกัน น่าทานทั้งนั้น ร้านรวงเล็กๆนอกห้าง เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ขาย คนเวลาจะซื้อสินค้าหยังก็มุ่งตรงมาที่ห้าง หนึ่ง เย็น สอง สินค้าหลากหลาย งานอะเมซิ่งโชว์อีสานก็ยังมี แต่เขาบ่เขียนป้ายบอกว่าถึงวันใด แต่คิดว่าจะนาน อย่าลืมไปอุดหนุนแม่ค้าพ่อค้าให้มีกำลังใจค้าขายต่อไปเด้อ